ตลาดไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ เพราะว่าจะเห็นว่าทางเทศบาลตำบลสตึกนะคะ เรามีตลาดที่กว้างขวางนะคะ และมีหลายโซนหลายลานนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดแข็งนะคะของตลาดสดเทศบาล แต่บางครั้งนะคะ จุดบางจุดที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็ทำให้ตลาดบางส่วนซบเซานะคะ ด้วยเหตุผลที่เราไม่เข้าใจนะคะ ตรงนี้เทศบาลก็ไม่ได้โทษทุกท่านนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เราก็จะต้องมีการ ชี้แจงทำความเข้าใจนะคะ เพราะว่าจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นการที่เรามาขายก่อนเวลานะคะ การที่เรามาขายก่อนเวลาอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เข้ามาขายนะคะ แต่ตรงนี้ก็ทำให้ผู้ที่ขายสินค้านะคะ บริเวณที่มีร้าน หน้าร้านนะคะ ตรงนี้เขาเสียประโยชน์ เพราะว่าทำให้ผู้ซื้อนะคะไม่สามารถเข้าถึงเขาได้นะคะ ก็จะพบว่าการที่ เราทำบางอย่างที่ เหมือนกับว่าเราไม่ทำตามกติกานะคะ ก็จะทำให้ส่วนหนึ่งส่วนใดเสียประโยชน์กันทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็ขอความร่วมมือนะคะ โดยเฉพาะเวลานะคะในการเข้ามาจับจ่ายเข้ามาขายสินค้านะคะ ก็ควรจะเข้ามาตรงเวลานะคะ การเข้าก่อนเวลาบางครั้งก็จะกระทบกับ รถโดยสารนะคะ กระทบกับร้านค้านะคะที่มีการวางของจำหน่ายนะคะ เป็นร้านค้าที่บริเวณตลาดอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เขาเสียประโยชน์ตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะก็ เพื่อนะคะเป็นการเอื้ออาทรกันนะคะ ตรงนี้ก็ขอความร่วมมือนะคะหนึ่งก็คือเราเข้าก่อนเราไม่เข้าก่อนเวลานะคะสองก็คือ บริเวณ ที่เราจับจ่ายขายของนะคะ บริเวณที่เราขายสินค้านะคะ ก็ไม่ควรที่จะล้ำออกมานะคะ เพื่อนะคะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องนะคะที่ค้าขาย
ครับผมพาป้าไปเลย
ในตลาดโซนอื่นนะคะ ได้สามารถที่จะทำให้ ผู้ซื้อนะคะเข้าถึงได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะ ด้วยนะคะ สินค้าของท่านมีหลายประเภทนะคะ แล้วก็ มีประเภทหนึ่งที่ควบคุมก็คือสินค้าชำแหละนะคะ ตรงสินค้าชำแหละนี้นะคะ จะพบว่านะคะมีเศษ สิ่งของนะคะก็คือเศษขยะหรือว่าวัสดุเหลือใช้จากการชำแหละ อาหารนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องมีการจัดโซนชัดเจนด้วยนะคะ ประโยชน์ของการรักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็เป็นกฎ กฎระเบียบนะคะ แล้วก็กฎหมายนะคะที่ทางด้านสาธารณสุขนะคะ ได้ควบคุมนะคะ หากเราไม่ดำเนินการตามมันก็จะอาจจะเป็นเหตุนะคะ ให้นำไปสู่การปิดตลาดนะคะ ตรงนี้ไม่นอกเหนือจากอำนาจของเทศบาลนะคะ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดโซนนะคะ แบ่งล็อกนะคะ โซนอาหารที่ถูกต้องสุขลักษณะนะคะ เพราะว่าถ้าผักไปปนกับปลาก็ไม่ได้ เพราะว่าปลามีน้ำนะคะ ก็กระเด็นใส่ผักใส่พืช ใส่อาหารประเภทต่างๆได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอความร่วมมือนะคะ พอถึง เทศบาลนะคะจะ มาจัดล็อกให้นะคะ ท่านก็จะต้องนะคะ ค้าขายในบริเวณที่เทศบาลจัดให้นะคะ เป็นโซนอาหารนะคะ ปลาอยู่ส่วนปลานะคะ ผักแล้วก็อาหารสดนะคะ ซึ่งตรงนี้ ทางผอ.นิกนะคะ ก็มองว่าทุกท่านนะคะ ได้ให้ความร่วมมือจากกับเทศบาลมาโดยตลอดนะคะ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่ว่านะคะ ตอนที่เราอยู่ร่วมลานสามกันนะคะ จนมาถึงตอนที่เรา ค้าขายบนถนนนะคะ จากการพูดคุยนะคะ ทุกท่านนะคะ ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เข้าใจนะคะ หลักการและก็วัตถุประสงค์ของเทศบาลที่จะ ช่วยท่านนะคะในการส่งเสริมการค้าขายนะคะ แต่ด้วยบางครั้งนะคะ บางอย่างนะคะ ก็จะจำเป็นที่จะต้อง ดูแลทุกๆท่านให้ทั่วถึงนะคะ ดังนั้นนะคะ บางครั้งก็จะมีคนเสียประโยชน์บ้าง ได้ประโยชน์บ้างนะคะ แต่ก็จะอยู่